สิบ สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตัน โรคเลือดสมองครับหรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตครับเป็นโรคที่พบบ่อยๆเป็นอันดับสองครับรองจากโรคหัวใจครับพบได้ ตั้งแต่คนที่สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ครับเมื่อเกิดโรคแล้วครับจะมีการต่างๆทางระบบประสาทที่ทำให้หลอดเลือดสมองของเรานะครับทุกคนแตกตีบตันได้ครับก็เกิดจากการที่มีไขมันนะครับไปเกาะตามผนังหลอดเลือดหรือครับมีการอุดตันของหลอดเลือดสมองครับจากการที่มีลิ่มเลือดนะครับผมลอยไปอุดตันหลอดเลือดที่มีความเปราะบางกว่าปกติทำให้ครับเนื้อสมองบางส่วนครับถูกทำลายไปครับเมื่อเป็นแล้วครับก็จะเกิดขึ้นทันทีทุกคนครับต้องคอยสังเกตดีนะครับผม สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ฟังคลิปนี้จนจบครับคุณจะรู้ว่าสิบสัญญาณครับเตือนโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตันครับผมก่อนอื่นครับก็ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีเกี่ยวกับการลดน้ำหนักรวมถึงการดูแลสุขภาพกันครับผมทั้งทางเฟซทาง YouTube รวมถึงทาง TikTok นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม ปัจจัยครับเสี่ยงหลอดเลือดสมองครับหนึ่งครับผู้หญิงครับที่กินยาคุมกำเนิดและนะครับเป็นความดันโลหิตสูงด้วยยิ่งก็มีโอกาสครับเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้ครับสองครับคนสูงอายุครับก็จะมีผลให้หลอดเลือดสมองเกิดการเสื่อมสภาพไปตามอายุจึงมีโอกาสครับเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ครับมากกว่าคนที่มีอายุน้อยครับสามครับน้ำหนักเยอะครับจะมีโอกาสครับเป็นเบาหวานและเป็นความดันโลหิตสูงจนนำครับไปสู่การเกิดโรคเส้นเลือดครับในสมองตีบแตกตันได้ครับสี่ครับคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าเป็นประจำครับก็สามารถนะครับทำให้นะครับหลอดเลือดแตกตีบตันได้เหมือนกันครับรวมถึงครับการสูบบุหรี่ที่ครับมีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกันห้าครับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเช่นโรคหัวใจวายโรคเกี่ยวกับลิ้นหัวใจรวมถึงหัวใจเต้นผิดจังหวะครับรวมถึงความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานอีกด้วยครับผม สัญญาณเตือนหลอดเลือดสมองแตกตีบตันครับหนึ่งใบหน้าเกิดความผิดปกติให้เราครับสังเกตบ่อยๆหลังจากที่เราตื่นนอนในตอนเช้าที่เราจะเข้าห้องน้ำ และก็ไปส่องกระจกทุกครั้งครับว่าเรามีใบหน้าที่เบี้ยวปากเบี้ยวหรือว่าครึ่งหน้าหลับตาไม่สนิทครับข้างเดียวไหมถ้าใครนะครับมีสัญญาณนี้มันบ่งบอกว่าเราครับอาจจะเป็นโรคเลือดสมองได้ซึ่งนะครับถือเป็นอาการเริ่มต้นของอาการทางสมองให้เรารีบไปพบแพทย์เลยนะครับทุกคนสองครับวิงเวียนศีรษะบ่อยๆครับเป็นเวลานานอีกด้วยถ้าครับใครมีการเวียนศีรษะแบบบ้านหมุนหน้ามืดตาลายเป็นบ่อยครับแล้วก็เป็นเวลานานๆครับแบบอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาเองครับแล้วก็มีการแบบเดินเซเดินไม่ตรงก็เป็นสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองได้นะครับทุกๆคน ข้อที่สามครับผม พูดไม่ชัดครับใครนะครับที่มีอาการแบบพูดลำบากพูดไม่ชัดนึกคำพูดไม่ค่อยออกครับใช้คำพูดผิดๆถูกๆหรือพูดแบบ พูดไม่ได้เลยครับก็เป็นสัญญาณครับเตือนว่าคุณ เป็นแบบว่าเพราะว่ามันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อใบหน้าของเรามีความสัมพันธ์กับการทำงานของสมองจึงทำให้เกิดการเหล่านี้ขึ้นในระหว่างนั้นได้ครับให้รีบไปพบแพทย์เลยครับทุกคนสี่ครับตาผ้ามัวคือมองเห็นภาพซ้อนครับถ้าเราครับเริ่มมีการมองเห็นภาพครึ่งเดียวหรือมองภาพซ้อนครับรวมถึงครับมองแบบเห็นไม่ค่อยชัดแล้วก็ร่วมกับเดินไม่ตรงเดินเซไปเซมาเดินชนของต่างๆครับเพราะว่า มองเห็นไม่ชัดนะครับก็เป็นสัญญาณเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนห้าครับปวดหัวอย่างมากครับใครครับที่มีการปวดหัวบ่อยๆและมีอาการแบบปวดหัวอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกด้วยพร้อมกับมีการอาเจียนร่วมด้วยครับก็เป็นสัญญาณว่าเส้นเลือดสมองเราเริ่มมีการตีบตันได้ครับก็ควรรีบไปพบแพทย์นะครับทุกคนข้อที่หกครับแขนขาไม่มีแรงครับใครที่ทำงานและมีการแบบแขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งหยิบจับสิ่งของก็ไม่ได้ครับเกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาทซึ่งครับนำไปสู่สัญญาณเส้นเลือดสมองตีบตันรวมถึงแตกได้อีกนะครับทุกคนเจ็ดครับไม่ได้ยินเสียงคนอื่นครับอันนี้ครับก็เป็นอาการอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนครับต้องระวังไม่ได้ยินเสียงคนอื่นพูดกับพูดคุยกับคนอื่นก็ไม่ได้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเส้นเลือดสมองเราเริ่มมีการตีบตันได้นะครับทุกๆคนข้อที่แปดครับ กินอาหารไม่ได้ครับใครที่กินอาหารแล้วกลืนแล้วกลืนลำบากหรือว่าดื่มน้ำแล้วก็สำลักกินอะไรก็รู้สึกว่าลำบากครับไม่เหมือนเดิมที่เราเคยกินอยู่ปกติก็อาจจะเป็นสาเหตุระยะเริ่มต้นของเส้นเลือดสมองได้เหมือนกันนะครับผม เก้า เป็นหลายโรคครับการที่นะครับคุณมีโรคประจำตัวหลายโรคโรคหัวใจโรคความดันรวมถึงโรคเบาหวานรวมถึงครับการที่มีน้ำหนักเยอะก็เป็นสาเหตุครับทำให้เกิดโรคหลอดเลือดเส้นเลือดสมองได้นะครับแตกตีบตันได้เช่นกันครับสิบครับ มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันมีในการแบบหลงหลงลืมลืมครับจำของใช้ต่างๆไม่ค่อยได้เสื้อผ้าที่ใส่ว่าใส่สีอะไรอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานนะครับทำให้การทำงานของเรา ไปทำแบบไม่ค่อยมีความสุขครับถ้าถ้าเกิดอาการแบบนี้บ่อยๆครับให้เราครับรีบไปพบแพทย์เพื่อให้ดูการและรักษาให้ทันท่วงทีนั่นเองครับอันนี้ครับก็คือการของคนที่ครับจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ครับถ้ามีการทักสองข้อเหล่านี้ครับก็ควรนะครับรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษากันนะครับผมถ้าหากครับหลอดเลือดสมองเราแตกตีบตันและไปพบแพทย์ไม่ทันครับไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็มีโอกาสครับที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจนถึงเสียชีวิตด้วยนะครับทุกคนดังนั้นครับถ้านะครับมีสัญญาณเตือน เรานะครับควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อตรวจและทำการรักษาอย่างเร่งด่วนนั่นเองนะครับทุกๆคนถ้าใครนะครับถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดครับวิดีโอดีๆกันนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ครับกับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับถ้าใครมีปัญหาสุขภาพครับก็พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยครับเดี๋ยวผมโค้ชโจครับจะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม แล้วใครนะครับผมที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่รู้จะดูแลสุขภาพแบบไหนครับผมขอแนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ที่มีสูตรถึงร้อยสูตรกันเลยครับมีสูตรป้องกันมะเร็งความดันเบาหวานโรคหัวใจบำรุงเลือดดูแลสายตาและดูแลทุกส่วนของร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยการปั่นน้ำผักผลไม้ครับรวมถึงดูแลผิวพรรณครับก็ยังมีสูตรลดความอ้วนสูตรต่างๆครับที่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปั่นน้ำผักผลไม้ครับจนสามารถเอาไปปั่นดื่มได้แบบง่ายๆครับดูแลภายในแล้วครับเมื่อภายในดีแล้วครับภายนอกก็ต้องดูแลเช่นกันครับก็คือผิวพรรณของเรายิ่งเราอายุมากเท่าไหร่ครับความเหี่ยวย่นก็จะเริ่มมาครับเราจึงจำเป็นต้องดูแลด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวของเราครับผมขอแนะนำครับชุดหน้าใสมีมาทั้งสบู่และครีมครับสบู่จะเป็นสูตรลดฝ้าหน้าเด้งส่วนครีมก็จะเป็นปรับสภาพผิวให้ใสครับใครเป็นฝ้าก็ใช้ชุดนี้ได้ครับที่ผมใช้ตอนที่หน้าโดนไฟครับผมก็ใช้ชุดนี้ดูแลผิวพรรณทำให้หน้าของผมหายด้วยการใช้ชุดหน้าใสนี้ครับปลอดภัยได้เลยครับรวมถึงการปั่นน้ำผักผลไม้ทั้งภายในดีภายนอกดีครับถ้าเกิดใครสนใจครับก็กดสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน